ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินแปลงเนื้อที่สองร้อยตารางวานะครับเหมาะสำหรับท่านที่งบน้อยงบไม่มากนะครับอยากจะมีที่ดินนะครับเอาไว้ปลูกบ้านอยู่นะครับหรือว่าจะเอาไว้ปลูกต้นไม้นะครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับมาดูแลต้นไม้นะครับมาบ้านสวนนะครับเหมาะเลยนะครับ ครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลราษฏร์นิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับท่านที่ไม่ชอบการเดินทางไกลๆนะครับถือว่าเหมาะเลยนะครับ นี่ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับออกไปถนนด้านหน้านะครับนิดเดียวนะครับ ครับถนนด้านหน้านะครับเขาเรียกว่าถนนองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับเนี่ยออกไปประมาณห้าสิบเมตรนะครับนิดเดียวนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับนะนะครับออกไปนี่นะครับเลี้ยวขวานะครับ จากตรงแปลงที่ดินของเราไปถึงมหาวิทยาลัยเทคนิคนนท์นะครับอยู่ที่ เก้าร้อยเมตรนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงถนนใหญ่เส้นสามสี่ศูนย์นะครับก็อยู่ที่สี่กิโลกับอีกเจ็ดร้อยเมตรนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่สามสิบสามกิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้นะครับไปถึงจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่สามสิบสี่กิโลนะครับแล้วก็จากตัวนี้ไปถึงศาลายานะครับก็อยู่ที่ห้าสิบสี่กิโลนะครับนี่ครับด้านหน้านะครับจะเป็นชุมชนเลยนะครับเนี่ย เพื่อนบ้านเราเยอะแยะเลยนะนี่ครับ นี่ครับเราจากถนน อบตนะครับเข้ามาหาเรานิดเดียวเองนะครับพอเราเข้ามานะนี่ครับ นี่ครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะครับ นี่ครับแนวรั้วนี่เลยนะนี่ครับแล้วก็จากนี้นะครับ เราตรงไปถึงเสาไฟฟ้านะครับของเรานะครับหน้ากว้างติดถนนนะครับอยู่ที่ยี่สิบสามเมตรนะครับแล้วก็ถนนนี่นะครับเขายกให้เป็นถนนสาธารณประโยชน์นะครับนั่นนี่ครับอบตเข้ามาดูแลมาบริหารมาจัดการเนี่ยครับนี่ก็เป็นของเป็นสาธารณประโยชน์เลยนะครับแล้วก็ส่วนด้านความลึกนะครับ จากแนวรั้วนี่นะครับนะนะครับเราตรงไปถึงนู่นเลยนะครับตรงบ้านแถบโน้นนะครับเราจะลึกอยู่ที่ สามสิบสี่เมตรนะครับนี่ครับ ครับเจ้าของขายอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับที่ดินถมแล้วนะครับ เนี่ยครับท่านที่จะปลูกบ้านอยู่นะครับเนี่ยถือว่าเหมาะเลยนะครับหรือว่าเราจะถมเพิ่มหน่อยก็ได้นะครับเพราะว่าเราถมมานานนะครับแล้วก็ถมมาดั้งเดิมเลยนะครับเนี่ยพื้นดินกับพื้นถนนนะครับเท่ากันเลยนะครับ ครับแล้วก็ส่วนด้านที่หันหน้า มาทางถนนนะครับของเราจะเป็นทางทิศเหนือนะครับนะ เนี่ยครับดูสภาพโดยรวมนะครับถือว่าโอเคเลยนะสำหรับท่านที่ เรียกว่าไม่กล้าอยู่แบบเปลี่ยวๆเนี่ยครับนั่นถือว่าเหมาะเลยนะครับอันนี้ไม่เปลี่ยวนะครับเพื่อนบ้านเยอะนะครับ เนี่ยปรับพื้นที่นะครับถมเพิ่มอีกนิดนึงนะครับให้ดูสวยดูโดดเด่นนะครับเพราะว่าเวลาอบตเขาเข้ามาทำถนนทำอะไรนะครับที่ดินของเราจะได้ไม่ต่ำกว่าถนนนะครับ ถมเพิ่มอีกนิดนึงนะครับสวยเลยนะครับ อันนี้ถมนานแล้วนะครับ นี่นะครับแนวขอบเขตของเราถึงตรงนี้นะครับนะเสาเรานะนี่ครับ แล้วก็จากตัวนี้นะครับอ่าย้อนกลับไปนี่นะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ยี่สิบสามเมตรนะครับแล้วก็ความลึกนะครับจากตัวนี้นะครับเนี่ยเราตรงไปถึงช่วงด้านท้ายเลยอ่ะเดี๋ยวผมพาเดินไปดูด้านท้ายนะครับ ลึกอยู่ที่สามสิบสี่เมตรนะครับ เนี่ยเพื่อนบ้านเรานะครับนั่นนี่ครับ เนี่ยปลูกบ้านใต้ถุนสูงนะครับด้านล่างนี่ลมเย็นสบายเลยนะครับ เนี่ยครับถ้าเราไม่ไม่ถมนะครับเราก็เคลียร์พวกหญ้าออกนะครับเราก็ปลูกพวกต้นไม้ได้เลยนะครับพวกต้นไม้ต้นมะม่วงอะไรนะครับ เนี่ยปลูกได้เลยนะครับ หรือว่าเราเวลาปลูกบ้านนะครับกลัวพื้นที่เราไม่โดดเด่นนะครับเราก็ถมเพิ่มหน่อยก็ได้นะครับ ครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่สองร้อยตารางวานะครับก็แจ้งผมมาที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่ นะครับ นะครับเราจะไปซื้อของที่ตลาดนะครับตรงช่วงวัด ราษฎร์นิยมนะครับตรงนั้นก็จะมีเซเว่นนะครับมีมินิบาร์มีโรงเรียน เด็กเล็กนะครับมีมหาวิทยาลัยนะครับห่างจากเราเก้าร้อยเมตรเองนะครับนิดเดียวนะครับอันนั้นก็จะของกินเยอะแยะเลยนะครับ เนี่ยครับสำหรับท่านที่งบน้อยงบไม่มากนะครับถือว่ากำลังดีเลยนะ เนี่ยพื้นที่พร้อมใช้ได้เลยนะครับถมมานานแล้วนะครับ ครับโน่นนะครับหลักเขตเราอยู่ด้านแถบโน้นนะครับ เนี่ยนะครับเนี่ยนะ แล้วก็จากตรงนี้นะครับ นะครับก็ไปหาตรงรั้วนู่นนะครับนะนะครับ นี่ครับน้ำไฟพร้อมเลยนะครับ นะครับเคลียร์ลิงให้ดูสะอาดสะอ้านนะครับใช้ได้เลยนะครับถมเพิ่มอีกหน่อยนะครับมันจะได้ดูสวยนะนี่ครับ นี่ครับแล้วดินดินดำดีด้วยนะนี่ครับดินที่อยู่ในที่ดินของเราที่ถมเดิมมาไว้นะเนี่ยสังเกตดูนี่ครับ ดินดำมากนะครับปลูกอะไรก็งามนะครับนี่นะนี่ครับ ปลูกต้นมงต้นไม้นะครับงามเลยนะครับใช้ได้เลยนะครับ ครับก็ขอฝากนะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดิน แปลงไม่ใหญ่มากนะครับเนี่ยเอาไว้ปลูกบ้านนะครับก็ขอฝากที่ดินแปลงเนื้อที่สองร้อยตารางวานะครับถมแล้วนะครับ เจ้าของขายเหมานะครับอยู่ที่หนึ่งล้านนะครับที่ดินของเราอยู่ที่ตำบลราษฎร์นิยมอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนท์นะครับครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณท่านวันนี้ก็บ๊ายบายขอบคุณครับ